สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูโม่งแต่งนะครับ ขนาดเลนไฟ 7 นิ้วนะครับ งานจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ จะมีตั้งแต่เป็นงานดิบนะครับ เป็นสีพื้นมาเลย สีขาวมาเลยนะครับ ก็จะมีงานที่เป็นชุบคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นงานสีดำเงานะครับ จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ จะเป็นโม่งแต่งขนาดเลนไฟ 7 นิ้วนะครับ สามารถเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ได้หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อย่างเช่น Honda CB 1100 RS นะครับ Honda CB 1100 EX นะครับ ขนาดเลนไฟ 7 นิ้วนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ งานที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นงานตัวสีดำเงานะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แผ่นชิลจะเป็นสีชานะครับ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับ จะเป็นโม่งแต่งเลนไฟ 7 นิ้วนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ